ณดินแดนแห่งอำนาจ ศาสนา อารยธรรม ภูมิปัญญาโบราณ หลอมรวมพลังแห่งความศรัทธา ก่อเกิดเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ความศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ตั้งปราสาทพนมรุ้ง ที่สถิตขององค์พระศิวะมหาเทพ ในลัทธิไสยวนิกาย และเหล่าทวยเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลที่ปกปักรักษาเทวสถานแห่งนี้
ด้วยจิตเจตนาศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ได้มาบวงสรวงครานี้ ขออานิสงส์แห่งคุณความดีช่วยลูกหลานให้มั่งมีสีสุข ให้ร่ำรวยเงินทองอย่าทุกข์มองอันตรายใดๆอย่ มาแผ่วพาน คำอธิษฐานสำเร็จทุกประการบัดนี้ลูกกราบกรานสมจบปะแหน่งเอ้ย
สัมผัสกับบรรยากาศ แสง สี เสียง ความยิ่งใหญ่ ในงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้ ณ อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง ร่วมสืบสานท่องเที่ยวตามรอยอารยธรรม กับเพจบุรีรัมย์ไปไหนดี